สวัสดีค่ะ
ไปใส่
ตอนนี้ก็อยู่กับช่องหยกปภาดาลำเพลิน OFFlClAL นะคะ ตอนนี้เราก็ยังอยู่บ้านหนองแวงข่วงนะคะ อยู่จังหวัดร้อยเอ็ดอำเภอศรีสมเด็จเด้อจ้าเด้อ ต่อไปจะไปเรียนอยู่ที่นครพนม นครพนม เรียนอยู่บ้านใหม่โพสี ตำบล นาใหม่ บอกเอ้ยนาหมาด นาหนาดนาหนาดต่อตำบลนาหนาดอำเภอธาตุพนม จังหวัดนครพนมนะคะ นี่เฮากับรถออกแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสาวออนซินีกับบีสวยอะไรนะแนะนำสิแนะนำเจ้าของ
สวยน้อง
สวยที่สุดน้องไซวิ
ค่ะ
ชื่อบีสวย
สวยที่สุดในวง
ในวง
จะใช้ มือข้าง
นะคะ
ถอดได้
ขึ้นรถกะ วนลูปจังซี่ล่ะค่ะ แล้วกินข้าวกินน้ำอาบน้ำอาบทาขึ้นมาทั้งรถนอนทั้งรถ พอหอดหนางานหอดงานอะไรเป็นบอกก็ไปหาหมองนอนเนาะ หาหมองนอนค่ะ
ขนาดก็สามารถถอด
นี่ต่อไปจะ
ใส่คอนแทคเลนส์โดยไม่ใส่
มีสายรายงานมาบอกว่า
ส่องกระจกก็ใส่ได้
อยู่หมอง อัน
จกตาแน่เลย
ในงานนะคะอยู่ในหลืบด้วยปลาพอเขาลงสิเราต้องซื้อแนวกินตุนไว้ค่ะ พอหอดหนางานเราสิบ่มีแนวกินเราต้องตุนไว้ตั้งแต่ นี่เลย
แกะ
ไม่ได้
เตง
เป็นขา
นี่นะคะ ชื่อว่า จัสมิน เออไอของของ สวยมากมีแต่ผู้สวยๆงามๆค่ะ
มีเยสม
เบอร์ไว้ด้วยนะ โอเค โอ้ยมัน
แฟนจังเลย
เหนื่อยมันล้าม โอ้ยเหนื่อยอยากนอน ไปเล่นนครพนมกับน้องบ่เออเขาไปนครพนมเนาะ
บอกค่ะ
แมน
จะเบื่อแล้ว
เอาบ้านเคยไปเนาะ
เบื่อแล้ว
อยากไปนครพนม
ไปดูลายจะว่าขี้คาดไป
อยากไปเที่ยว
นั่งมอเตอร์ไซค์ไปผู้เดียวกับไป
บ่เออเอาในบ่สิ
มันก็แบบว่าสนุกดีนะแต่ว่าต้องไปกับเพื่อนถ้าไปคนเดียวก็เหมือนผีบ้า
มันมวนมันบอกไปคนเดียวนะ
มัน
มันต้องมีหมู่เหมามอย
มันต้องมีหมู่แบบไปถ่ายรูปให้
เออเออ
แต่ว่าที่นั่นมันจะมีแบบว่าคนมารำบวงสรวง บ่อยมาก
บ่
เกือบทุกวัน
อยู่นครพนม
จะเป็นคนดังๆ มารำบวงสรวงแล้วก็ จะมีแบบให้บ้านไปไหว้ ไหว้ท่านถ้าละมือไปลายแห้ง
อยู่นครพนมบ่
ใช่แล้ว
อุ้ยฉันอยากไป อันนครพนมหมองเที่ยวหลายหลายเดือนมันงาม
ยูกิ ยูกิเมืองคนกินทีม ยูกิเมือง
ผู้ใดอยากเห็นเซเว่น
กินทีม
ผู้ใดอยากเห็น
หันมาเอ้ยเรา เลิศเลิศเลิศ
แม่เอาพูดต่อ
เพื่ออยากเห็นเซเว่นสองชั้นต้องไปนครพนม
ตลกอะไรเบียร์
ทำไม
มันมีเซเว่นสองชั้นด้วย
หรอ
ซื้อยามากินบ้าง
ใช่ ข้างล่างมันจะเป็นแบบว่า
มันเข้ากระดูกหมดแล้ว
เซเว่นข้างบนมันจะเป็นกาแฟ
โอ้ย
เออ
แต่งหน้าสวยอยู่
อ่ะ
เลิศ
ยอม ก็
อุ๊ย
แต่ไม่รู้ว่าจะยังอยู่หรือเปล่าสาขานี้
ยอมนั่นแหละ
มา นี่เราไปเรียนอยู่บ้าน
เป็นสาขาแรกที่แบบเป็นสองชั้น
มา แบวมากค่ะ
อันนี้คือตาที่ไม่ใส่คอนแทคเลนส์นะคะ
แบวมาก โอ้ยฉันเพลีย มือนี้ก็บ่ได้ขึ้น แม่ บ๊ายบาย
พะลุง พะลุง
แม่บ๊ายบายสิ
พะลุง
แม่บ๊ายบายสิ แม่ไปแล้ว แม่มองไม่เห็น
พ่อลุง
เราไปแล้ว
เราจะพาเว้าพื้น
แม่โอนะคะ
เราจะพาเว้าพื้นแม่โอนะคะ
เออเอาเบา
เว้าพื้น
พื้น พื้นแม่โอ
เออ
เอา พื้นแม่โอ เราไปแล้วมานี้คนติดตาม แม่เราโอ้หลายแล้วเด้อ นี่นะคะ แม่ฮักแม่แพง แม่ฮักแม่แพง แม่โอ แม่อุ้ยแม่เติง
น่ารัก
แม่ฮักพ่อฮักเลย ฮักแฮงแพงหลาย เราดีดีดีเราดี มื้อนี้ก็แบบ ขึ้นไปเต้นได้คราวหนึ่งเอ้ย ขึ้นไปเต้นเนาะ
อืม
แล้วอีหล่าก็ลาฟ้อนค่ะ เพราะว่าแบบบ่ไหวแล้วตีนอักเสบแรงเท้าอักเสบมาก
ฉันหลงไปเอง ไปปี
ให้เบิ่งเบิ่งนะ
ไม่ได้โชว์บ่ได้
<laughs>
ป๊าป๊า ก๊อกก๊อกพ่อแท็กเตอร์ไปแล้ว
ตาก
เราสอนค่ะ เราสอนให้อยู่ให้เป็น
โอ้ย
ป๊าป๊ากับมามี
เสื้อตัวนี้เสื้อตัวนี้กูตั้งแต่ปีไก่
แม่ อยู่นี่มี เพื่อนร่วมงานพ่อแม่เพิ่นดีซุคนเลยค่ะ
อ่า
เนาะ ขอจบคลิปไว้ส่ำนี้ก่อนค่ะ เดี๋ยวถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งนะคะพ่อแม่พี่น้อง
ดึงนี้มันมีผม
บ้านเขาเจ้าคืองามแท้หั้น คือเขาเจ้าตากข้าวแล้วค่ะ บ้านพ่อแม่พี่น้องผู้ใดตากข้าวแล้วแน่น้อค่ะ
เงียบได้แบบนี้
มีบ้านพ่อแม่ FC ตากข้าวแล้วบ่น้อ อุ้ยบ้านเพิ่นมีแต่หลังงามๆค่ะ มาหันถ่ายบ่ทัน
นี่ไงสิเหรอ เห็ดอ่ะ
เป็นพยาน
อย่าเหมือนเฟอร์รี่หลายฉันบอกเลยทับรักเล็กคิด ฉันละมาก
ทงไร่ทงนานี่เขาเจ้าตากข้าวค่ะ ลมหนาวมากอะโอ้ยลมหนาวมาก คิดฮอดบ้าน <laughs> ลมหนาวมาแล้ว ได้กินลมหนาวแล้วมันรู้สึกดีเดะค่ะ รู้สึกดีดี กินลมหนาวนี่ บรรยากาศมันเลิศ
มันก็ต้องดันยาก
ตอนนี้เราก็ยังอยู่ในป่าไผ่นะคะ ป่าไผ่ จะมีหน่อไม้ไหมนะ อุ้ยอยากกินแกงหน่อไม้ค่ะ คืออยากค่ะ
ฉันลงไม่ยิ่ง
โอ้ หมกหน่อไม้เนาะ หมกหน่อไม้ก็ต้องหมกไข่ปลาพร้อม โอ้ย อยากกิน โอ้ย อยากกินหมกไข่ปลาเด้อ
ไหนลองไม่
ของมักเลยนะคะ หมกไข่ปลานี่แซ่บแซ่บ โอ้ย สุดยอด อุ้ย มีสระด้วย บึง บึงสีบึง
อยากมี กูอยากมี
มีดอกบัวพร้อมค่ะ อุ้ย ในกล่องเห็นบ่ อุ้ย นี่ดอกบัว ไอ้แยมใจอยากได้ดอกบัว ไอ้แยม น้องหยกอยากได้ดอกบัว
ได้ติเนาะ
ลงไปเอาแม่ติ นี่เขาเจ้าตากข้าว นี่บรรยากาศนี่เลิศเด้อ ฉันมักมักเลยเธอ เลี้ยงงัวเลี้ยงควายอยู่ทุ่ง มีจั่งซี้แหละ แบบบ่ต้องไปยุ่งนำไผเลย สงบจิตสงบใจดี
กี่มานอนลงแม่
นี่ ความฝันแฮงค่ะ ทุ่งไร่ทุ่งนา นี่ อุ้ย ปล่อยวาวเนาะบัดนี้
เอ้ย เก๋มานอนนี่บอก
ลมพัดมาค่ะ เอ้ย ขึ้นดีตะไน
อีนี่บอก
บรรยากาศเลย อุ้ย อุ้ย
อีนี่บอก
มีแต่ทุ่งเลิศแฮงมากมาก
กระเบื้องเบี้ยว
อุ้ย เลิศแฮง ซื้องัวมาแล้วแบบ ปล่อยทุ่งเลยค่ะ ลงปล่อยทุ่ง มันเลิศ ยามแลงก็เอาเข้าคอก นี่งัว อุ้ย อุ้ย มันเลิศใดๆ ทั้งสิ้น นี่บรรยากาศนะคะ อุ้ย แบบ อุ้ย มักแฮง อีหล่าบ่ได้เว้าโพดเด้ มันฟีลกูดนะแหม มันดี
มีเสียงมึงสั่นแบบนี้ มึงเป็นบอแบบสั่น
อุ้ย บ้านเขาเจ้าคืองามแท้นี่ อุ้ย บ้านสีสวยสวย ว้าย สีถืกธาตุแฮง นี่นะคะ อุ้ย ต้นทองอุไร
รถตกหลุม
นี่
รถตกหลุม
อยู่บ้านอีหล่าปลูกต้นทองอุไรอ้อมบ้านเลยค่ะ มักคักมักแน่ มักปลูกผัก ปลูกหญ้า ปลูกดอกไม้ ปลูกผัก ผลไม้ เอ้ย แต่ว่าผลไม้นี่ปลูกแล้ว ปลูกหลายสิ่งหลายอย่างอยู่ค่ะ แต่ว่าขึ้นแนวเดียว บักม่วง <laughs> บักม่วงพอไปหน่วยแน่ งัวไปกิน คนบ่ได้กินซ้ำ
ไปรับงาน
เอ้ย สัญญาว่าจะเคียงข้าง โอ้ย ทุ่งไร่ทุ่งนา มันเลิศ โอเคค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงส่ำนี้ก่อนนะคะพ่อแม่พี่น้อง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ และอีหล่าจะสร้างสรรค์คลิปดีๆ ออกมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งเด้อค่ะเด้อ บ๊ายบาย เจอกันที่งานนะคะ